อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีติดตั้งตัว Google Remarketing ด้วยโค้ด Google Ads นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากที่ผมสอนลูกศิษย์โดยทั่วไปนะ โดยทั่วไปเนี่ยผมจะสอนให้ติดด้วย GoogleAnalytics ใช่ไหมครับ เพื่อกลายเป็นรังเห็บเนี่ยที่ผมชอบเปรียบเปยอ่ะเพื่อคนเข้ามาในเว็บเราเนี่ยจะได้ติดเห็บก็คือติดคุกกี้ออกไปจากเว็บ เราก็ทำแคมเปญตามหลอกหลอนเขาได้นะครับ ปกติผมจะให้ใช้ GoogleAnalytics เหตุผลเพราะว่ามันจะได้ดูสถิติควบคู่ไปได้ด้วยเลย จะได้ทำตัวเดียวใช้ได้หลายอรรถประโยชน์นะครับ แต่ว่าพอดีเจอเคสหนึ่งนะครับ ก็มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งอยากจะสร้าง audience อะเยอะมากเลยก็คือมากกว่า ยี่สิบ ตัวอีก ทีนี้ Analytics เนี่ยมันติดได้แค่ ยี่สิบ ตัวนะครับ เออโทษ มันสร้าง audience ได้แค่ ยี่สิบ ตัว ผมก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากสร้างเพิ่มเงี้ย ก็ให้มาใช้โค้ดของ Google AdWords หรือว่า Google Ads เนี่ย ติดสร้างเพิ่มไปก็แล้วกันนะครับ อ่ะ มาดูวิธีการกันเลยนะครับ มาถึงก็เข้ามาในหน้า Google Ads ของเรานะครับ แล้วก็กด Tools and Setting แล้วก็ Audience Manager นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ กด Your Data Source เสร็จอ่าแล้วก็กดที่ Google Ads Tag เนี่ยกด Detail นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างนี่ครับ มันจะมีคำว่า Tag Setup แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ Use Google Tag Manager ในการ tag นะครับ แล้วก็ Copy ลิงก์ตรงนี้ไว้นะครับ Copy ลิงก์นี้ไว้เสร็จปุ๊บ เราเข้าไปที่ Google Tag Manager ของเรานะครับ แล้วก็กด New Tag แล้วก็ Tag Configuration เนี่ย เลือกเป็น Google Ads Remarketing นะครับ แล้วก็วาง Conversion ไอ ดี เข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเขียนว่า conversion linker tag missing container นะครับ ให้เรากด create นะครับ อ่า แล้วก็ enable linking on all page ยู อาร์ แอล นะครับ อ่า แล้วก็กด save แล้วก็ save ไปนะครับ อ่า แล้วทีนี้เลื่อนมาข้างล่างนี้นะครับ triggering เนี่ย เลือกเป็น page view all pages นะครับ แล้วก็ save แล้วก็ save นะครับ แล้วก็ submit ครับ publish เสร็จแล้วครับ <laughs> อ่ะ จริงๆ อันนี้เสร็จแล้วนะ แต่ว่าขอย้อนอธิบายนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ก็ไอที่เราทำเมื่อกี้เนี่ย ที่เราทำเมื่อกี้เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะ ก็คือเราจะสร้างแท็กชื่อแท็ก Google Ads Remarketing แล้วประเภทเนี่ยแต่ก่อนถ้าเป็นการบ้านอันอื่นนะเราก็จะเลือก Universal Analytics อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยเราก็มาเลือก Google Ads Remarketing แทน เพราะว่าเราจะทำ Remarketing ถูกไหม แล้วเราก็เอา Conversion ไอ ดี ตรงเนี้ยก๊อปมาวางนะครับ มันจะได้รู้ว่าข้อมูลเนี่ยมันจะส่งไปที่นี่ที่ Account ที่ Audience เอ่อที่ Account นี่แหละที่ Account Google Ads จะได้ถูกฝาถูกตัวนะครับ แล้วพอเราจะสร้างเนี่ย มันก็จะบังคับให้เราสร้าง Conversion Linker นะครับ ถามว่า Conversion Linker คืออะไร ก็เอาอธิบายง่ายๆ ก็คือแท็กอีกตัวหนึ่งที่มันจำเป็นต้องมีเพื่อให้เราใช้เรื่องเกี่ยวกับ conversion ได้นะครับ ซึ่งไอ้ Remarketing เนี่ย จริงๆอ่ะมันเป็นในกลไกการทำงานมันเป็น conversion รูปแบบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ แต่เวลาผมสอนเนี่ย เวลาพูดถึง conversion มันจะเป็นอีกเรื่องใช่ไหมมันจะเป็นแบบความสำเร็จที่เกิดขึ้นบนเว็บนะครับ แต่จริงๆใน mechanic ของ Google Ads เนี่ย conversion มันจะเป็นอีกนัยยะหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเอาเป็นว่าที่ให้ทำ conversion linker เนี่ย เพื่อให้เราเนี่ยทำ Google Ads Remarketing ได้นะครับ ก็กดไปตาม step แล้ว triggering เนี่ยก็เลือก all pages ไป มันก็จะแท็กลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาทุกหน้าละนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็กด submit แล้วก็ส่งขึ้นไป จบละนะฮะ ทีนี้ว่าความชัวร์จริงกด preview ซะหน่อย กด preview ใส่ landing page ยู อาร์ แอล ของเราเข้าไปนะ แล้วก็ลองเปิดขึ้นมา แล้วดูว่าไอ้ remarketing เนี่ยอยู่ข้างบนหรือเปล่านะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่ test ให้ดูนะ เพราะว่าอันนี้เว็บนี้มันไม่มีอยู่นะครับ ตอนนี้มันไม่ใช่เว็บที่ผมเข้าได้ test ได้อะนะครับ อ่ะก็แต่ว่าไม่น่ามีปัญหาหรอกนะ มัน step มันตายตัวมากเลยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูตรงนี้นิดหนึ่งอ่ะทีนี้ step ต่อมานะครับ ให้เรามากดที่ segment ตรงนี้นะครับ เออถ้าเราเซตตัว Google Analytics โทษที Google Remarketing เสร็จเนี่ยนะครับ มันจะมาขึ้น Audience ตรงเนี้ยให้ หนึ่ง ตัวนะ ก็คือ all visitor วงเล็บ Google Ads ถ้าอ่านมันจะเห็นว่ามันเขียนว่า automatically created นะครับ ก็คือพูดง่ายๆถ้าเราติดตั้งไอ้แบบเมื่อกี้ที่ผมสอนนะไอ้ตรงเนี้ยมันควรจะขึ้นมานะครับ ก็คือ audience เนี่ยเป็นตัวที่เราเอาไปใช้ได้เลย เอาไปยิงโฆษณาได้เลย ก็คือตามทุกคนที่เข้าเว็บนะครับทีนี้ถ้ากดแล้วมันยังไม่ขึ้นก็รอสักพักหนึ่งละกันนะ บางทีมันก็ไม่ได้ขึ้นแบบเรียลไทม์มากนะครับ ทีนี้คำถามต่อมาคือแล้วถ้าเราจะแบ่ง audience เอาคนเข้าหน้านู้นหน้านี้แยกออกมาเป็นกลุ่มๆเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะคำตอบก็คือก็ต้องมาที่ segment นี่แหละ แล้วก็กดบวกนะครับตรงนี้ แล้วก็เลือก Website visitor นะครับ แล้วก็ใส่เงื่อนไขตรงนี้เราจะเอาคนเข้าหน้าไหนอย่างผมเนี่ย สมมุติว่าผมจะเอาคนเข้าหน้า Facebook Content Marketing Expert นะครับ อ่าสมมติผมจะเอาอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะ แล้วตรงนี้เราก็ตั้งชื่อคนดูหน้า ขายคอร์ส Facebook นะครับ อ่า แล้วก็ เลือกจำนวนวันที่จะตามนะครับ ว่าจะให้เห็บเนี่ยมีอายุกี่วันนะครับ จะตามหลอนกันกี่วันจนกว่าคุกกี้จะหมดอายุนะ แล้วก็ ไอ้ตรงนี้คือถ้าเลือก start with empty segment ก็เริ่มจากศูนย์แล้วเก็บใหม่นะครับ ถ้าเริ่มจาก pre-fill ก็คือมันจะไปเอาข้อมูลย้อนหลัง ที่ มันมีคนติดเห็บไปแล้วเนี่ย เฉพาะที่ติดเห็บจากโค้ดของ Google Ads นะครับ ก็ไปเอาย้อนหลังมาได้ นานสุด สามสิบ วันนะครับ แล้วนี้ก็คำอธิบาย อ่ะก็พิมพ์ไป แล้วก็ไอ เงื่อนไขตรงนี้ดูนิดนึงนะ สมมุติว่าใครอาจจะบอกว่า อยากได้คนเข้าสองหน้านะครับ อย่างสมมุติอ่ะ อย่างผมมี คอร์ส Facebook เนี่ย ผมมีทั้งแบบเรียนสด แล้วก็ แบบ ออนไลน์นะครับ ผมก็อาจจะต้องเพิ่มอีกเงื่อนไขหนึ่งใช่ไหม ทีนี้เนี่ย ถ้าจะเพิ่มอีกเงื่อนไขอ่ะ คือประเด็นคือเราอยากให้คนอ่ะเข้าหน้าไหนก็มาอยู่ใน audience นี้หมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย จริงๆเราต้องเลือกตรงนี้เป็น all นะครับ หรือกดตรงนี้ได้วะ เออ กดตรงนี้ก็ได้นี่วะเนี่ย all นะครับ เลือก all ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใส่อีกลิงก์หนึ่งเข้าไป เนี่ย ใส่อีกลิงก์ของคอร์สออนไลน์เข้าไปอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ เดี๋ยวนี้มีอะไรให้เลือกมั้ง อ่า มีให้ระบุวัน ระบุแท็กอะไรพวกนี้นะครับ ไม่เป็นไร ถ้าเอาลิงก์เป็นหลักเนี่ยก็เอาแค่นี้แหละนะครับ ถ้าเน้นแบ่งกลุ่มด้วยลิงก์อะนะฮะ แล้วก็ถ้าอยากให้อีกอีกปุ่มตรงนี้มันเป็น and เนี่ย ก็เป็นตรงนี้นะ match every rule นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น and นะครับ แล้วไอ้ที่เรา ที่เราทำเอาไว้มันก็จะเปลี่ยนด้วยนะ งั้นเปลี่ยนกลับมาเป็น or เหมือนเดิมนะครับ ถ้า and คือคนต้องเข้าทั้งสองหน้านะครับ ถึงจะติดเป็นเห็บ อ่า แล้วก็กด create segment นะครับ ก็จะได้กลุ่มนึงแล้วครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ